กิเลสและกองทุกข์เสียได้โดยไม่ได้ทรงเห็นความเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากลำบากพระวรกายส่วนนี้เรียกว่าพระมหากรุณาคุณท่านผู้ดำรงในพระคุณทั้งสามประการมีพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาคุณนี้เรียกว่าพระพุทธเจ้าแปลว่าท่านผู้รู้ดีรู้ชอบเมื่อพระพุทธเจ้าทรงรู้ดีรู้ชอบเช่นนี้แล้วอาศัยความกรุณาเอ็นดูในหมู่สัตว์จึงทรงแสดงธรรมสั่งสอนธรรมคำสั่งสอนของพระองค์นั้นเรียกว่าปริยัติธรรมเพราะเป็นคุณธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะต้องเล่าเรียนท่องมนต์จำทรงศึกษาให้เข้าใจเนื้อความใจความในปริยัติประกาศข้อปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญาความรักษากายวาจาให้บริสุทธิ์ไม่ประพฤติล่วงกิเลสอย่างหยาบที่จะพึงกระทำด้วยกายวาจาชื่อว่าศีลความรักษาใจให้บริสุทธิ์คือเพ่งใจไว้ในอารมณ์เดียวไม่ข้องเกี่ยวเครื่องสมองด้วยนิวรณ์ทั้งห้าชื่อว่าสมาธิความทำทิฏฐิความเห็นให้ถูกต้องตามความเป็นจริงไม่เห็นวิปริตผิดไปจากของธรรมชื่อว่าปัญญาศีลสมาธิปัญญาทั้งสามนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรมเพราะเป็นคุณธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงฝึกหัดกายวาจาใจและทิฏฐิของตนให้เป็นไปตามเมื่อผู้ปฏิบัติดำเนินไปตามศีลสมาธิปัญญานี้ได้บรรลุถึงความบริสุทธิ์คือมรรคผลนิพพานอันใดมรรคผลนิพพานอันนั้นเรียกว่าปฏิเวทธรรมเพราะเป็นคุณธรรมที่ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้แจ้งแทงตลอดโดยเฉพาะตัวด้วยปัญญาปริยัติปฏิบัติ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวททั้งสามประการนี้รวมเรียกสั้นๆว่าพระธรรมเพราะเป็นสภาพที่ทรงผู้ปฏิบัติไม่ให้เป็นคนดีไม่ให้เป็นคนชั่วและตั้งอยู่ในที่ดีไม่ตกไปในที่ชั่วมีทุคติอบายเป็นต้น หมู่ชนที่ได้สดับธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สามารถกำจัดอาสวะกิเลสได้ขาดจากสันดานโดยแท้บ้างโดยสิ้นเชิงบ้างกล่าวตามนามของทีละกิเลสนั้นว่าพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ทั้งสี่จำพวกนี้เรียกว่าพระสงฆ์เพราะเป็นหมู่เป็นพวกที่มีความปฏิบัติเสมอเหมือนกันโดยศีลและทิฏฐิพระสงฆ์นั้นโดยมากมีฉันทะอัธยาศัยร่วมใจกันกับพระบรมศาสดาช่วยเทศนาแนะนำสั่งสอนให้ชนนิกรนั้นๆได้ฟังธรรมและปฏิบัติตามสามารถละความเห็นผิดอันเป็นโทษทุจริตให้สติตั้งมั่นในความเห็นชอบอันเป็นคุณงามความดีที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์ได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามนี้เรียกว่าพระรัตนตรัยเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดในพระพุทธศาสนาผู้ที่จะมาขอบรรพชาอุปสมบทต้องตั้งใจถือเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือเสียก่อนเหตุฉะนั้นตัวเธอจงตั้งใจในหลักนี้ว่า ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือข้าพเจ้าเมื่อตั้งใจถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่เคารพนับถือดังนี้แล้วจึงควรได้บรรพชาอุปสมบทต่อไป ต่อไปนี้จงตั้งใจเรียนพระกรรมฐานตามแบบโบราณอาจารย์แต่ปางก่อนที่ได้สอนสืบๆกันมาเพื่อเป็นอุบายสำหรับจะทำสมาธิให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นที่ตั้งของปัญญาต่อไปจงศึกษาตามไปโดยบทบาลีดังนี้ว่าตามนะ เกสา โลมา นาคา ดันตา ตะโจ นี่เรียกว่าอนุโลมเพราะว่าไปตามลำดับแล้วจะต้องเข้ามาเป็นปฏิโลมว่าตะโจ ดันตา นาคา โลมา เกสา บัดนี้จะมอบผ้ากาสายะให้สำเร็จส่วนเบื้องต้นการบรรพชาตามพระพุทธานุญาตต่อไป ตกลงไป จงถือผ้ากาสายะเหล่านี้เอาไปสบงคลี่อ้อมตัวจับชายทั้งสองเสมอกันพับซ้ายเข้ามากระโปรงข้างบนลงหมดไปสะดือข้างล่างอกหัวเข่าลงไปถึงปิ้นแข้งเอาประคตเอวข้างแล้วจีวรคลี่อ้อมตัวจับชายทั้งสองเสมอกันม้วนซ้ายเข้ามาข้างบนห่มปิดบ่าซ้ายเปิดบ่าขวาเอาสนติพาดแล้วก็มากราบไหว้พระเถระทั้งหลายขอสรณคมและศีลให้สำเร็จสมณเณรบรรพชาตามพระพุทธานุญาตต่อไป ถอยไปไปประตู ไปถอยเอาชุดหลังออก